แบตเตอรี่ 18 โวลต์นะครับ ซ็อกเก็ต Makita ใช้กับเครื่องมือ Makita นะครับ ที่เป็นซ็อกเก็ต Makita ยังมี output เป็น USB Power Delivery PD 3.0 ด้วยนะครับ เอาไปใช้แทน Power Bank ได้เลย ตัวนี้ 4 แอมป์เทียบ 20,000 มิลลิแอมป์ได้เลยนะครับ สามารถชาร์จไวได้ด้วย จะขึ้น Power Delivery ด้วย จะขึ้นกับโทรศัพท์นะครับว่าจะดึงกระแสได้เท่าไหร่ สามารถรองรับ charger จาก Power Delivery 65 วัตต์ได้เลยนะครับ ใช้เป็นช่อง Input ได้ด้วยนะครับ สามารถชาร์จจากตัวนี้ได้เลยสำหรับคนที่ไม่มีตัวชาร์จนะครับ 48 59 สูงสุดคือ 65 วัตต์นะครับ ตัววัดกำลังตอนนี้จ่ายรับกำลังสูงสุดอยู่ที่ 61 62 วัตต์นะครับ ก็แล้วแต่ช่วงเวลานะครับสำหรับผู้ที่มีตัวชาร์จแบตตัว Quick Charge ของ Makita นะครับ สามารถเร่งกำลังในการชาร์จ เช่นรุ่น 6.5 แอมป์สามารถเร่งไปถึง 120 วัตต์ได้เลย ในการชาร์จนะครับ ดูนะครับ ตอนนี้ดึงอยู่กำลังไต่ระดับนะครับ 87 107 สูงสุดไปถึง 120 วัตต์ได้เลย ตอนนี้ 116 วัตต์แล้วนะครับ แล้วก็ยังมีรุ่น charger ที่เป็น 9 แอมป์สามารถดึงไปถึง 160 180 วัตต์ได้เลย แต่ก็จะมีการควบคุมอุณหภูมิของเขาด้วยเห็นไหมครับ ก็ถ้าเกิดมันมีความร้อน ระบบก็จะปรับกำลังลดลง แล้วก็เพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วแต่ช่วงเวลาของแบตเตอรี่นะครับ